สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมในวันนี้เราจะมาทำการสรุปคอนเทนต์ต่างๆรวมถึงตู้กาชาภายในเดือนกรกฎาคมนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลตรงนี้ยังไม่ final นะเพราะว่ายังมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่ทางเกมยังไม่ได้ประกาศมาซึ่งส่วนตัว แต่สุดท้ายในช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปก็ยังไม่มานั่นเอง ฉะนั้นวันนี้เราจะพามาดูกันก่อน ส่วนเนื้อหาเพิ่มเติมตรงนั้น เดี๋ยวเราอาจจะทำเพิ่มเติมมาให้ เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของเราในการฟาร์มภายในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างจะเยอะนั่นเองฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับกับสิ่งแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือตู้กาชาครับตู้กาชาภายในช่วงเดือนนี้มันจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 5 ช่วงด้วยกัน แต่มันมีโอกาสที่จะปรับไปเป็น 4 ช่วง ด้วยการเร่ง patch ถ้าเกิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับเรามาไล่ดูกันก่อนวันที่ 1-7 กรกฎาคมนะครับก็จะเป็นทางอาริสเมดโทคิบันนี่โมโมอิเมดมิโดริเมดวันที่ 8-14 กรกฎาคมนะครับจะเข้าสู่การเริ่มต้นของช่วงเฟส 4 ปี แต่ตู้ที่เข้ามาจะไม่ใช่ตู้เฟสนะครับจะเป็นตู้ 100 โรฟรีก่อนในรอบนี้ โดยจะมีเป็น CR แล้วก็อาซึนะชุดนักเรียนนะครับแล้วหลังจากนั้นวันที่ 15-21 กรกฎาคม จะเป็นตู้เฟส 4 ปี โดยตู้เฟส 4 ปีในรอบนี้ก็จะมีเป็นริโอเนรุนักเรียน แล้วก็ฮานาโกะชุดว่ายน้ำนะครับผมที่คุณสามารถใช้แต้มการันตีรวมถึงมี rate up หน้าตู้ให้คุณเลือกเปิดได้นั่นเอง 22 ถึง 29 กรกฎาคม ถ้าไม่มีการเร่ง patch อะไรเพิ่มเติมนะครับ มันจะมีเพียงแค่ฮิมาริกับเอมิชุดว่ายน้ำแล้วก็ช่วงสุดท้ายครับคือ 29 ถึง 11 สิงหาคมนะครับแต่ในกรณีว่ามีการเร่ง patch เพิ่มเติมขึ้นมา ช่วงตู้ตรงนี้อาจจะถูกขยับขึ้นมามาอยู่ในช่วงวันที่ 22 และลากยาวไปจนถึงวันที่ 4 สิงหาคมนั่นเองนะครับนั่นก็คือมากิแคมป์ฮาเรแคมป์แล้วก็โคทามะแคมป์นั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้ตู้มันค่อนข้างจะเยอะเนอะฉะนั้นผมจะขอพูดถึงเฉพาะตู้ที่สำคัญแล้วกันนะครับ จะได้ใช้ในการประกอบการตัดสินใจของเราได้ว่า เฮ้ย เราจะเปิดตู้นี้ดีหรือเปล่านะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันคร่าวๆในแต่ละตู้ให้ฟังแล้วกันนะ โดยเราจะขอเริ่มกันก่อนนะครับกับตู้แรกคือ CR ตัวละครนี้เป็น limit นะครับผม อยู่ในช่วงของการแจก 100 โรฟรีเป็น striker ที่มีความสามารถในการลด cost และสามารถเร่งค่า cost ได้ด้วยนะครับหลังจากที่มีการใช้งาน EX Skill รวมถึงความสามารถในการ buff ประสิทธิภาพกระสุนเหลืองด้วย ผ่านตัวของ Basic Skill นะครับก็เรียกได้ว่านี่คือตัวละครลด cost ตัวที่ 3 ของเกมเท่านั้น ที่สามารถหัก cost ได้แบบครึ่งหนึ่งนะครับและเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจ และมีการใช้งานพอสมควรเลยหลังจากนี้ไปนั่นเองนะตัวถัดมานะครับจะเป็นทางอาซึนะชุดนักเรียน ตัวละครนี้เป็น striker เช่นกันนะครับเป็นตัว limit อยู่ในช่วงของ 100 โรฟรีโดยตัวละครนี้จะเป็นตัวละคร support ที่ใช้ในการ buff พลังโจมตีให้กับนักเรียนที่เป็นนักเรียน special นะครับผมรวมถึง sub skill ด้วยเช่นกันที่มีความสามารถในการ buff รูปแบบเดียวกันเลยเหมือนกับ EX Skill ของตัวเองนั่นเองนะ ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจสำหรับการใช้งานพอสมควรนะครับ แล้วช่วงถัดมาจะเข้าสู่ช่วงเฟส 4 ปี เฟส 4 ปีนะครับเราจะมาพูดถึงกันทีละตู้เลยก็ตู้แรกของเรานะครับคือริโอโดยริโอนะครับจะเป็นนักเรียน special บทบาทเป็นพวกตัวละคร support มีความสามารถในการ Copy skill รวมถึงความสามารถในการ buff พลังโจมตีผ่านการใช้งาน EX Skill ที่มีการ Copy ตรงนั้นเข้าไปด้วย และมีความสามารถในการลดเกราะของศัตรูด้วยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีความ unique มากๆสำหรับการใช้งาน และไม่มีตัวละครไหนที่มีความสามารถแบบนี้มาก่อนเลยนั่นเอง ตัวถัดมานะครับจะเป็นทางเนรุนักเรียน เนรุนักเรียนจะเป็น striker นะครับการโจมตีสีเหลืองเกราะสีม่วง จุดเด่นของตัวละครนี้คือเป็นตัวละครที่จะสามารถรีด damage ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีการใช้งาน EX Skill เพิ่มเติมขึ้นไปภายในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้บอกกันก่อนนะว่ามันไม่ใช่ตัวละครเกมยาวแบบที่หลายๆคนชอบไปคิดกันนะ ในเรื่องการใช้งานจริงตัวละครนี้ทำผลงานได้ดีกว่ามิกาซะด้วยซ้ำในพื้นที่ที่ทั้งคู่ถนัดในระดับเดียวกัน และเป็นตัวละครหนึ่งที่เก่งนะ อย่าไปคิดว่ามันเกมยาวเพราะไปฟังคนที่ไม่เคยใช้งานมาพูดถึงในส่วนตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นทางฮานาโกะสำหรับฮานาโกะชุดว่ายน้ำนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวเฟส rerun นะครับผมโดยตัวละครนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นตัวละครหนึ่งที่ broken มากๆอ่ะสำหรับการเล่นสีม่วง เรียกได้ว่าถ้าคุณมีตัวละครนี้มันแทบจะรับโจทย์สำหรับการเล่นสีม่วงได้ประมาณนึงเลย รวมถึงคุณยังสามารถนำตัวละครนี้ไปลงกับสีอื่นๆได้ดีประมาณหนึ่งและมีความสามารถในการลดเกราะที่ไม่ทับกับใครเลยภายในเกมนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็จะเป็นหนึ่งตัวละครที่สำคัญมากๆกับ meta ของเกมนี้นั่นเองนะครับผมถัดมานะครับจะเป็นฮิมาริฮิมารินะครับก็จะเข้ามาในช่วงวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับ โดยตัวละครนี้จะเป็น Special Support มีความสามารถในการ buff พลังโจมตีและการเร่งค่า cost ให้กับทีม แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับเป็นช่วงของแคมป์ตัวแรกสุดที่จะขอพูดถึงก็คือจะเป็นมากิแคมป์นะครับจะเป็นตัวละครใหม่ โดยตัวละครนี้นะครับจะมีความสามารถในการโจมตีผ่าน EX Skill โดยมีความคล้ายคลึงกันกับการใช้งานฟูบุกิชุดว่ายน้ำฉะนั้นในเรื่อง option การใช้งานก็จะมีความเฉพาะทางในรูปแบบเดียวกัน ก็คือจะใช้ในการตีกับทางบอสเกบูราโดยเฉพาะในการทำลายเสา น้ำแข็งที่มีการเสกลงมานั่นเองนะครับตัวถัดมานะครับจะเป็นฮาเรแคมป์ฮาเรแคมป์จะเป็นนักเรียน striker นะครับที่มีความสามารถในการ buff พลังโจมตีผ่านทั้ง EX และ Basic Skill ซึ่งตัวละครนี้จัดว่ามีการใช้งานค่อนข้างจะเยอะพอสมควรหลังจากที่คิซากิมีการเข้ามานั่นเองนะครับตัวถัดมานะครับผมก็คือจะเป็นทางโคทามะแคมป์โดยโคทามะนะครับจะเป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถทำ CC ได้รุนแรงที่สุดภายในเกมเลยณเวลานี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณต้องการตัวละครเฉพาะทางสำหรับการเล่นกับคอนเทนต์ที่ต้องใช้ CC หนักๆเนี่ยโคทามะก็เป็นอีกตัวละครที่น่าสนใจนะครับนี่คือตู้ไฮไลท์ต่างๆนะครับภายในเดือนนี้ที่ผมมีการนำมาพูดถึงกัน แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงความน่าเปิดนะครับผมจะมองในรูปแบบประมาณนี้แต่ย้ำนะครับว่านี่คือความเห็นส่วนตัวเท่านั้น โดยในเซตแรกของเรานะครับก็จะเป็นเซตอาริสเมโทคิบันนี่โมโมอิเมดนะครับผมจะให้อยู่ที่ 5 เต็ม 10 ก็คือไม่ได้น่าเปิดสักเท่าไหร่ แต่ในเคสของมิโดริเมดนะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นสายที่จริงจังกับการตีบอสมากๆเน้นกระทั่งกับการเล่นแกน raid boss นะครับมิโดริก็ถือว่ามีความน่าสนใจอยู่ประมาณหนึ่งแล้วกันนะเวลานี้ส่วนตัวผมก็เลยให้ไว้ที่ 6 เต็ม 10 นะครับช่วงถัดมาช่วง 100 โรฟรีส่วนตัว ผมมองว่า CR น่าเปิดนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยิ่งขาดตัวละครลดค่า cost แนะนำว่าหา CR ไว้เถอะครับ ส่วนตัวผมแนะนำว่า 10 เต็ม 10 ไปเลยสำหรับในเรื่องความน่าเปิดในมุมมองของผมนะอาซึนะชุดนักเรียนนะครับ อันนี้จริงๆแล้วจะให้มากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าในเรื่องการใช้งานอาจจะเฉพาะทางไปสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวก็เลยให้อยู่ที่สัก 7.5 ถึง 8 เต็ม 10 ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมริโอเนรุฮานาโกะนะครับทั้ง 3 ตัว 10 เต็ม 10 ทั้งหมดเลย ใครยังไม่มีแนะนำว่าหาไว้เถอะ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยตัวละครนู้นตัวละครนี้ทดแทนได้ ในการใช้งานจริง ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวละครเหล่านี้ แล้วมันจะเล่นลำบากพอสมควรนั่นเองนะครับฮิมารินะครับส่วนตัวผมยังให้ 9 เต็ม 10 นะถึงแม้ว่าในเรื่องการใช้งานมันอาจจะไม่ได้ฮิตเหมือนกับสมัยก่อนแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถึงเวลาต้องใช้ ตัวละครนี้มันก็มีบทบาทสำคัญขึ้นมามากๆเลยนั่นเอง เอมี่5เต็ม10นะครับ มากี่แคมป์6เต็ม10 ตัวละครนี้เป็นตัวละครเฉพาะทางมากๆเลยกับการเล่นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะตีเกบูราในระดับสูงๆเนี่ย มากี่แคมป์จะมีติด ID ไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรฮาเรแคมป์นะครับผมให้9เต็ม10เหมือนเดิม ก็ยังมีหนึ่งตัวละครที่มีบทบาทค่อนข้างจะเยอะ และสำหรับเซิร์ฟเวอร์เราผมก็คิดว่ามันมีบทบาทยาวๆแน่นอนนะครับกับตัวละครตรงนี้โคทามะแคมป์นะครับคล้ายๆกับอาซึนะเลยแต่ว่ามันจะมีงานโดยเฉพาะกับการเล่นคอนเทนต์ CC ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายแข่งขันคะแนนหรือว่าใครเป็นสายจริงจังกับการเล่น raid boss ต่างๆนะครับโคทามะแคมป์แนะนำว่าหาเอาไว้เถอะครับก็ผมให้อยู่ที่สัก 7.5 แล้วกันนะครับซึ่งอันนี้เป็นมุมมองผมแล้วกันนะครับเกี่ยวกับตู้กาชาภายในเดือนนี้แต่สุดท้ายตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าคุณจะเลือกแบบไหนเอาตามที่เราต้องการนะครับอย่าเชื่อผมทั้งหมดนั่นเองนะครับผมถัดไปเดี๋ยวเราไปพูดถึงกันนะครับกับ part ของอีเวนต์ภายในเดือนนี้กันบ้างสำหรับภายในเดือนนี้มันมีอีเวนต์มันมีเนื้อเรื่องมันมีด่านต่างๆอัปเดตเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าภายในเดือนนี้จะมีอะไรอัปเดตกันบ้างเรามาเริ่มดูกันก่อนเลยนะครับกับอย่างแรกคืออีเวนต์ถาวรในช่วงวันที่ 1 กรกฎาคมอีเวนต์จดหมายเตือนสีขาวนะครับซึ่งอีเวนต์นี้จะเข้ามาในช่วงวันอังคารที่จะถึงนี้และใครต้องการยูสุเมตคุณสามารถไปรับออกมาได้นะครับจากการเล่นอีเวนต์ถาวรตรงนี้นั่นเองนะถัดจากนั้นไป 1 สัปดาห์ครับจะเข้าสู่อีเวนต์ Code Box นะครับผมโดยอีเวนต์ Code Box จะเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับจะกินเวลาไปทั้งหมด 14 วันด้วยกันในรอบนี้นั่นก็คือวันที่ 8 จนถึง 21 กรกฎาคมโดยอีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับทาง Millennium ซะเป็นส่วนใหญ่แต่ก็จะมี CR เข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วยนะครับส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงไปรอชมกันและอีเวนต์นี้ก็มีมินิเกมให้เราเล่นด้วยเช่นกันนะครับและมินิเกมส่วนตัวผมถือว่าสนุกกว่าถ้าเทียบกันกับการเล่นมินิเกมของทางอีเวนต์ฮินะนะครับผมถัดไปนะครับวันที่ 22 จะมีการเข้ามาของเนื้อเรื่องเดกาเกมาตอนบทที่ 2 part ที่ 2 นะครับใครที่กำลังรอคอยอยู่ก็จัดไปกันได้นั่นเองนะแต่ยังไม่หมดแค่นี้ครับกับวันที่ 22 ยังมีหนึ่งสิ่งที่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับนั่นก็คือจะเป็นด่านที่ 28 หรือว่า area ที่ 28 นั่นเองนะครับโดยในรอบนี้ก็จะเข้ามาพร้อมกับของ T10 6 ชิ้นด้วยกันก็คือช่องที่ 1 และช่องที่ 2 นั่นเองนะและอันนี้นะครับเกิดขึ้นได้ 2 แบบก็คือจะเป็นวันที่ 29 หรือถ้ามีการเร่ง patch จะเกิดขึ้นมาในช่วงวันที่ 22 แทนนะครับก็คือจะเป็นอีเวนต์แคมป์ rerun ซึ่งจะเก็บเวลาทั้งหมด 2 สัปดาห์ด้วยกันและอีเวนต์นี้มันเป็นอีเวนต์หนึ่งที่คุณสามารถฟาร์ม Enigma ได้แบบไม่จำกัดนะครับมันเลยเป็นอีเวนต์ที่น่าสนใจแต่ก็อาจจะมีความเสี่ยงกับการต้องไปชนในการที่จะฟาร์มกับอะไรบางอย่างด้วยนั่นเองนะครับฉะนั้นเดี๋ยวอันเนี้ยเราค่อยว่ากันตอนที่ตัวตารางแคมเปญออกแล้วกันว่าเราควรต้องทำยังไงกันบ้างนะครับผมในช่วงเวลาตรงนั้นนะถัดมานะครับเราจะพามาดูกันที่ End Game Content กันบ้างในวันนี้ไม่มีในเรื่องของแคมเปญนะครับเพราะว่าผมรอมานานมากสุดท้ายก็ยังไม่ออกมาเนอะคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีการสรุปเป็น roadmap ยาวๆขึ้นมาให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ออกมาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงให้ฟังแต่ว่าเดี๋ยวในตอนสรุปอะครับเดี๋ยวผมจะมีการพูดถึงว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นตารางประมาณไหนกันบ้างแล้วเดี๋ยวมันจะต้องมีการจัดแบ่งในเรื่องของการฟาร์มกันประมาณหนึ่งด้วยนะครับในช่วงเวลาตรงนั้นแต่ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของ End Game Content กันดีกว่านะครับโดยในเดือนนี้มันจะเกิดขึ้นทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันโดย 4 อย่างตรงนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ไคเทนเจอร์นะครับในช่วงวันที่ 1-7 กรกฎาคมนะครับในรูปแบบของ Grand Assault พื้นที่ในเมืองเกราะเป็นสีแดงสีฟ้าและสีเหลืองสีแดงคือระดับ Torment นะครับผมถัดมานะครับจะเป็นบอสใหม่ที่ชื่อว่าเกบูรา โดยบอสตัวนี้นะครับจะอยู่ในช่วงวันที่ 15 ถึง 21 กรกฎาคม พื้นที่กลางแจ้ง เกราะของบอสเป็นสีแดง และการโจมตีของบอสตัวนี้ในระดับ Insane ขึ้นไปจะกลายเป็นสีฟ้านะครับ โดยนี้อยู่ในรูปแบบของ raid boss ทั่วไปนะ แล้วเดี๋ยวตอนใกล้ๆเข้ามาเดี๋ยวเราจะมีการสอนเกี่ยวกับวิธีการตีกับบอสตัวนี้นะครับ เพราะจะเป็นบอสตัวหนึ่งที่จะมีรูปแบบการเล่นที่ไม่เหมือนกับใครเลยนั่นเองนะครับผมถัดมานะครับจะเป็นการสอบ สอบจะอยู่ในช่วงวันที่ 22 ถึง 28 กรกฎาคมนะครับ พื้นที่ในอาคารศัตรูเกราะสีฟ้า ส่วนเรื่องกฎต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันละกันนะครับ สุดท้ายคือเกโกเรียสนะครับ จะมีการเข้ามาในรูปของแกน raid boss ในช่วงวันที่ 29 จนถึง 4 สิงหาคม พื้นที่ในรอบนี้ก็เหมือนเดิมครับ คือพื้นที่ในอาคาร ส่วนเกราะนะครับจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน สีฟ้าในระดับ Torment สีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับ นี่คือคอนเทนต์เกมภายในเดือนนี้นะ ส่วนตัวของบอสหอเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงแล้วกัน แต่บอสหอถ้าเกิดว่าจะมีการเข้ามานะครับ มันจะกลายเป็นเซตสีฟ้านั่นเองนะครับสำหรับรอบเดือนกรกฎาคมตรงนี้นั่นเองนะอ่ะทีนี้เราพามาสรุปกันแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับภายในเดือนนี้ ซึ่งอันนี้จะเป็นตารางนะครับ ให้ดูตามภาพเลยวันที่1ถึง7นะครับ วันที่ 1 ก็มีอีเวนต์ถาวรเข้ามาใช่ไหมแล้วก็จะมีการ raid boss เข้ามาในสัปดาห์ตรงนั้น โดยการฟาร์มนะครับ อันนี้ Official อยู่ก็คือจะเป็นด่าน Hard Mission กับ Scrimmage นะครับที่สามารถฟาร์มได้ภายในช่วงสัปดาห์ตรงนี้ 8-14 กรกฎาคมนะครับ เริ่มเข้าสู่ช่วงเฟส 4 ปี ก็จะเป็นอีเวนต์ Code Box นะครับ ก็จะลากยาวไป 2 สัปดาห์จนถึงวันที่ 21 โดยในช่วงวันที่ 8-14 กรกฎาคมครับ จะมีตู้กาชาที่เป็น 100 โรฟรีนั่นก็คือ CR กับอาซึนะชุดนักเรียน คอนเทนต์ end game ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ ส่วนแคมเปญนะครับ ก็ไม่ได้มีการกระทบอะไรกับการใช้พลังงาน ก็จะเป็นประกาศจับกับ lesson แต่ย้ำนะครับว่านี่คือคูณ 3 นะ เพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงเฟสแล้วนั่นเอง แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง EXP คูณ 2 ก็จะเกิดขึ้นด้วยนะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ ก็คือวันที่ 12 แล้วก็ 13 กรกฎาคม 15-21 กรกฎาคมนะครับ ก็คือจะเป็นอีเวนต์เหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นการเข้ามาของตู้เฟส 4 ปีครับ ก็อย่างที่บอกไปคือริโอเนรูนักเรียน แล้วก็ตัว rerun อย่างทางฮานาโกะชุดว่ายน้ำ โดยการเข้ามาตรงนี้จะมีการเข้ามาพร้อมๆ กับทางบอสเกบูราในรูปแบบของ raid boss ปกตินะครับ ส่วนแคมเปญถ้าอ้างอิงตามเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ มันจะเป็น normal กับ hard ก็จะแบ่งกัน 4 วันแรกกับ 3 วันหลังนะแล้วก็ EXP คูณ 2 เกิดขึ้นในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับ กับแคมเปญต่างๆ ภายในช่วงเดือนตรงนี้ แต่ย้ำนะครับว่ามันเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น เดี๋ยวรอดูการประกาศจริงอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันให้ฟังอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะกับส่วนตรงนี้ แต่ส่วนตัวละกันถ้าเกิดว่าภายในช่วงสัปดาห์ 15-21 เนี่ยใครที่อยากจะฟาร์มคารินนักเรียนเนี่ยก็แนะนำว่าลงกับอีเวนต์ไปเถอะแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการเรื่องของเศษตัวละคร หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ คุณจะแบ่งมาฟาร์มกับ normal กับ hard ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ 22-28 กรกฎาคมนะครับก็มีการเข้ามาของ 2 อย่างเลยก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องเดกาเกมาตอนกับด่านที่ 28 นะครับในส่วนกาชาเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจจนกระทั่งทุกคนต้องรู้เอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเคสกันไปก็มีการพูดถึงกันไปแล้วนะครับกับเรื่องของกาชาก่อนหน้านี้ การสอบนะครับเป็นการสอบป้องกันแล้วก็แคมเปญนะครับแคมเปญตรงนี้มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปก็น่าจะเยอะนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าในการเร่ง patch ขึ้นมา ตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับก็อันนี้อ้างอิงมาจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นจะเป็นคอมมิชชั่นนะครับก็คือคำขอพิเศษนั่นแหละ แล้วก็จะมี scrimmage หรือทัวร์โรงเรียนนะครับ lesson คูณ 3 แล้วก็ EXP คูณ 2 ในช่วงสุดสัปดาห์นะครับแล้วก็สุดท้ายวันที่ 29-4 สิงหานะครับก็จะมีการเริ่มต้นของ Event Camp แต่ถ้าเกิดเร่ง patch ขึ้นมา Event Camp จะไปเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 เลยนั่นเอง ส่วนตู้กาชานะครับก็เหมือนเดิมนะก็มากิฮาเระแล้วก็โคทามะแต่ไม่ได้มีการไฮไลท์เอาไว้ให้นะครับเพราะว่าถ้าใครสนใจก็คิดว่าน่าจะมีการเล็งกันไว้แล้วกับตู้เหล่านี้นั่นเองนะครับส่วน Endgame Content นะครับจะเป็น Gareth Boss Gregorius แล้วก็ถ้าอ้างอิงตามเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับมีโอกาสที่เราจะได้เจอเป็น normal hard คูณ 3 โดยแบ่งเป็น 4 กับ 3 วันเหมือนเดิมแล้วก็ EXP คูณ 2 นะครับภายในช่วงสุดสัปดาห์นั่นเองซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นสรุปภายในเดือนนี้นะครับแต่ย้ำก่อนนะครับว่าในเรื่องแคมเปญไม่ชัวร์ขนาดนั้น เพราะสุดท้ายรอดูการประกาศจาก Official ก่อน อันนี้เราไม่ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะเยอะเลยก็คือการเร่ง patch แล้วถ้าเกิดว่ามันเร่ง patch ขึ้นมานะ แล้วสมมติว่ามันมีการนำแคมเปญต่างๆ มากองกันผมบอกเลยว่าในช่วง Event Camp มันเป็นอะไรที่บันเทิงมากๆในช่วงของการฟาร์มเพราะอย่างแรกเลย คุณอาจจะถูกบีบบังคับให้ต้องฟาร์ม T10 เพิ่มเติม ในขณะที่มี Event Camp อยู่ ซึ่ง Event Camp คุณก็สามารถฟาร์ม Enigma ได้แบบเต็มที่ มันเลยจะกลายเป็น dilemma ให้กับคุณว่าคุณจะต้องฟาร์มอะไร ซึ่งอันนั้นคือความบันเทิงของเราแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิดแบบนั้นขึ้นมานะ ฉะนั้นก็ภาวนาว่าให้ทางเกมมันช่วยจัดอะไรให้เราสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหน่อยละกันนะครับผมในช่วงเวลาตรงนี้นะ ส่วนเรื่องแคมเปญเดี๋ยวรอ Official ออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำสรุปให้หนึ่งทีแล้วกันนะ เพราะมันจะกระทบกับเรื่องการตัดสินใจของการฟาร์มของเราค่อนข้างจะเยอะเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีถามอะไรเพิ่มเติมสามารถจะไปในคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ